สวัสดีครับผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะเล่าเรื่อง เทียหยก ที่ปรึกษาปากกล้าจงรักภักดี คนที่มองเห็นหายนะล่วงหน้า แต่เจ้านายไม่เคยฟัง เทียหยกเป็นขุนนางฝ่ายอ้วนเสี้ยว ไม่ใช่แม่ทัพ ไม่ได้ขี่ม้าถือดาบเข้าหน้าไฟ แต่เป็นสมองที่คอยเตือน คอยคำนวณ คนอ่านสามก๊กมักจะจำได้ว่าเขาเป็นคนพูดตรงจนสุดท้ายต้องตายในคุก ตอนนั้นแผ่นดินวุ่น อ้วนเสี้ยวมีทุกอย่าง เมืองใหญ่ กองทัพมากเสบียงล้น ส่วนโจโฉมีคนน้อยกว่าเสบียงน้อยกว่า แต่มีความเด็ดขาดกับหัวคิดที่คมกว่า เทียหยกเห็นภาพนี้ชัด เขาขึ้นมาคุกเข่าต่อหน้าอ้วนเสี้ยวทูลว่า ขอท่านรีบจัดการโจโฉเสียแต่บัดนี้ วันนี้เขายังเล็ก วันหน้าจะใหญ่ ถ้าปล่อยให้ตั้งตัวได้แล้วค่อยคิดตี จะสายเกินไป พูดจบ ขุนนางรอบข้างบางคนไม่พอใจ เพราะเทียหยกพูดเหมือนเร่งเจ้านาย เหมือนติเตียนว่าตัดสินใจช้า แต่อ้วนเสี้ยวยังพอถือหางอยู่บ้าง เลยแค่ไม่ทำตาม ยังไม่คิดลงโทษ เวลาผ่านไปโจโฉแข็งแรงขึ้นตามที่เทียหยกเตือนจริงๆ จนมาถึงศึกใหญ่กัวต๋อ ก่อนศึกเทียหยกก็ยังไม่หยุด เขาทูลเจ้านายอย่างหนักว่า หากท่านจะรบต้องรบให้เร็ว ตัดเสบียงโจโฉให้ขาด ห้ามยืดเยื้อ ห้ามโลเล ห้ามฟังแต่คำชม ต้องฟังข่าวจริงจากแนวหน้า แต่คราวนี้อ้วนเสี้ยวเริ่มรำคาญ เพราะรอบตัวเต็มไปด้วยคนพูดเอาใจ ทัพเรามากกว่าเสบียงเรามากกว่า กลัวอะไรกับโจโฉเล่าท่าน ชนะอยู่แล้ว เสียงประจบดังกลบเสียงเตือน อ้วนเสี้ยวเลยลังเล เดี๋ยวจะตี เดี๋ยวจะถอย คำสั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กองทัพก็สับสน เทียหยกเห็นแล้วถอนหายใจ แต่ยังไม่ยอมเงียบ คราวนี้เขาพูดแรงขึ้นอีก ท่านมีของพร้อมทุกอย่าง แต่ใจไม่กล้าตัดสินใจ หากยังโลเลอยู่เช่นนี้ ภาคเหนือจะพังทั้งแผ่น คำนี้แหละครับ โดนศักดิ์ศรีเจ้านายเต็มๆ อ้วนเสี้ยวโมโห สั่งขังเทียหยกเข้าคุก คนซื่อที่ควรอยู่หน้าแผนที่ต้องไปนั่งมองกำแพงสี่ด้านแทน แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามคำเตือน โจโฉส่งกำลังน้อยๆ ลอบตีคลังเสบียงอ้วนเสี้ยวที่อู้ฉา ไฟลุกทีเดียว ข้าวหายทั้งปี ทัพใหญ่ของอ้วนเสี้ยวขาดเสบียง ทหารหนีแตกฮือ อ้วนเสี้ยวแพ้กลับไปอย่างยับเยิน คนรอบตัวสติแตก มีบางคนกลัวเทียหยกจะกลับมามีบารมี เลยใส่ร้ายว่า ตอนท่านแพ้ เทียหยกหัวเราะดีใจในคุก โจโฉได้ยิน ยิ่งอาย ยิ่งแค้น ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงว่าตัวเองไม่ฟังคำเตือน สุดท้ายออกคำสั่งให้เทียหยกตายในคุกนั่นเอง คนหนึ่งแพ้สงครามเพราะโลเล อีกคนหนึ่งตายเพราะพูดตรงเกินไป บทเรียนจากเทียหยกมีอยู่สองด้านครับ ด้านแรกสำหรับคนเป็นลูกน้อง การพูดความจริงนั้นถูก แต่ต้องรู้จังหวะ รู้วิธี เทียหยกซื่อจนแข็งไปหน่อย พูดชนหน้าเจ้านายจนไม่เหลือทางถอยให้เขา บางครั้งความจริงก็ต้องมีศิลปะในการเสนอ ด้านที่สองสำหรับคนเป็นหัวหน้า หัวหน้าที่กลัวคำเตือน กลัวคนพูดตรง ชอบฟังแต่คำชม สุดท้ายจะเหลือแต่คนเอออ วันหนึ่งจะมองไม่เห็นหายนะ แม้มันจะเดินมาถึงหน้าประตูแล้วก็ตาม คนอย่างเทียหยกคือกระจกที่สะท้อนความจริง ในวังที่เต็มไปด้วยม่านกำมะหยี่กับเสียงประจบเบาๆ ถ้าเราเป็นเจ้านายแล้วรอดตัวไม่มีคนแบบเทียหยกเลย อาจไม่ใช่เพราะโลกไม่มีคนซื่อ แต่อาจเป็นเพราะเราทำให้เขาหายไปเอง และนี่คือเรื่องราวของเทียหยกที่ปรึกษาปากกล้าแต่จงรักภักดี ผู้ตายเพราะพูดความจริง และพิสูจน์ให้เห็นว่าศึกใหญ่แพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่จำนวนทัพ แต่อยู่ที่หูของผู้นำว่าเปิดหรือปิด และนี่คือเรื่องราวจากช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง ถ้าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ